80รบกวนเลื่อนภาพด้วยค่ะ
ร่วมเทศกาลงานกินเจที่มูลที่นิสว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถานครับ บอกต่อกันได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ เป็นการรักษาศีลและ ปล่อยสัตว์นะครับปล่อยสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลานะครับด้านข้างนะครับที่มีกระทงนะครับแล้วก็ลอย
นะครับ
โอ้เดินเข้ามานึกว่าใคร
เอาเลยครับ
ที่แท้ก็ใครนี่เอง ครับท่านหัว
ช่วงเช้าค่ะเริ่มเวลา 7:30 น.จนถึงเวลา 9 นาฬิกานะคะ มื้อเที่ยงนะคะ 9 นาฬิกานะคะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมพิธีเวียนธูปค่ะและจะมีวันพิธีใหญ่สัตว์ลอยกระทงสะเดาะเคราะห์นะคะเริ่มเวลา 13 นาฬิกาค่ะอยู่ที่ท่าน้ำสะพานขาว
มานานแล้วบอก อ่ะ ครัวคือวุ่นวาย
ไทยมีไอซีอิ๊วขาวแล้วก็มีพริกไทยป่น
น้ำมันนี่ใช้น้ำมันอะไรครับเนี่ย
น้ำมันมะพร้าวค่ะนี่น้ำมันมะพร้าวนะคะ
อืม อ๋อใช้น้ำมันเนาะ
ใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ
อืมมันเป็น
ทุกอย่างเลยค่ะ
เจหมดเลยนะพี่เนาะ
แล้วก็มีเต้าเจี้ยวสูดีนะคะน้ำมันหอยอย่างดีนะคะ
อืม
ค่ะเจทุกอย่างค่ะสะอาดซีอิ๊วขาว
อืมรสชาติเป็นไงครับรสชาติของเราใช่ไหม
รสชาติอร่อยค่ะอร่อยมาก
อืมรสชาติอร่อยเมนูเด็ดๆของวันนี้คืออะไรครับ
เมนูเด็ดๆวันนี้เหรอคะ ก็
อะไรนะพี่ผัดผักเออนะ
ผัดผักค่ะผัดผักค่ะแล้วก็แกงส้มนะคะวันนี้นะคะ
อืมแกงส้มนะครับเนาะ
จ้า
โอเคครับ เอ็นไหนก็อยากเอาไปต่างกินขึ้นกันแล้ววะ อืม
ก็ท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวเสร็จก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้ ปีนี้ที่ดีนะครับปีใหม่การขอพรเนี่ยคือจะเข้าปีใหม่ก็ขอให้ มีแต่สิ่งที่ดีสำหรับพวกเรา